ในการใช้วิธีการทดสอบสมมติฐานภายใต้ชื่อเทคนิคว่า Independent Sample t-test นะคะมันเป็นอย่างไรเราจะใช้สถิติ Independent Sample t-test ถ้าหากว่าทดสอบสมมติถ้าหากว่าสมมติฐานของเรานะคะมีเจตนาต้องการเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบตัวแปรตามเชิงปริมาณที่แยกตามตัวแปรต้นเชิงกลุ่มที่สำคัญก็คือตัวแปรต้น แยกเป็นกลุ่มนะคะต้องมีเพียงแค่2กลุ่มเช่นตัวแปรต้นเป็นเพศของคนเพศชายกับเพศหญิงเราต้องการจะดูว่าปริมาณการเปิดใช้อินสตาแกรมของนักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงแตกต่างกันหรือว่าเหมือนเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือต้องการทดสอบว่าเพศของผู้บริโภคมีความสัมพันธ์กับปริมาณการซื้อสินค้าในร้านวัดสดุอันนี้เป็นสมมติฐาน เะะพระเาะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันสังเกตนะคะว่าสมมติฐานแรกเรามีตัวแปร2ตัวนะคะตัวแปรหนึ่งคือเพศของนักศึกษาอีกตัวแปรหนึ่งก็คือปริมาณการใช้ Instagram ซึ่งเพศมี2กลุ่มเป็นตัวแปรต้นปริมาณการใช้ Instagram เป็นตัวแปรตามซึ่งเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะหรือสมมติฐานที่2ตัวแปรต้นก็คือเพศมี2กลุ่ม แล้วก็ปริมาณการซื้อสินค้าในร้านวัสด์ก็คือตัวแปรตามซึ่งเป็นปริมาณการซื้อก็ต้องเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะวิธีการใช้โปรแกร,แรมเราก็ใช้เมนูคำสั่ง analyze แล้วก็ compare mean compare โดยวิธีการ independent samples t test นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะตัวอย่างสาธิตมีตัวแปรอยู่2ตัวก็คือตัวแปรคะแนนสอบ นะคะแนนสอบชื่อว่าชื่อตัวแปรคือสกอร์นะคะแล้วก็ตัวแปรที่ชื่อว่าเจนเดอร์เจนเดอร์ที่1เป็นผู้ชายเจนเดอร์ Gender ที่2เป็นผู้หญิงแสดงว่าเรากําลังเปรียบเทียบคะแนนเราการต้องการเปรียบเทียบคะแนนสอบของนักศึกษาระหว่างชายกับหญิงนะคะ,ะไหนมาลองดูโจทย์สักนิดนึงสิว่าเราต้องการจัดทดสอบว่าอะไรนะคะโอเคเราต้องการทดสอบ ภายใต้สมมติฐานที่ว่านักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงมีคะแนนสอบแตกต่างกันซึ่งสมมติฐานตรงนี้จะเป็นสมมติฐานแบบ two tail นะคะคำว่าแตกต่างกันเนี่ยมันตรงกับเครื่องหมายคณิตศาสตร์ไม่เท่ากับเพราะฉะนั้นข้อความไม่เท่ากับมันต้องยกข้อความนี้วางไว้ที่สมมติฐานรองแล้วก็ที่สมมติฐานว่างหรือสมมติฐานหลัก หรือ Ho เนี่ยจะต้องเขียนว่านักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงมีคะแนนสอบไม่แตกต่างกันส่วน H1 ก็เขียนว่านักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงมีคะแนนสอบแตกต่างกันแล้วเราก็ใช้คำสั่ง compare mean แบบ independent sample t-test นะคะมาลองดูพร้อมกันนะคะว่าผลการทดสอบเป็นอย่างไรนะคะคลิกเมนูคำสั่งแบบที่ แจ้งเมื่อตะกี้นี่นะคะและเลือกตัวแปรคะแนนสอบเป็นตัวแปรที่ต้องการ test นะ test variable และเลือก grouping variable ในที่นี้ก็คือตัวแปร gender เข้าไปแล้วก็คลิก define group นะคะว่าเราต้องการกำหนด group 1เป็นเลข1ก็คือผู้ชาย group 2เป็นเลข2คือผู้หญิงถามว่าสลับได้ไหมคะ group หนเป็น2ได้ไหม กรุ๊ป2เป็น1ได้ไหมตอบว่าได้ค่ะนะคะแล้วก็กด continue และโอเคนะคะ,ะ,คะผลลัพธ์ปรากฏเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะผลลัพธ์ได้ความมาว่าคะแนนสอบของผู้หญิงที่มีจำนวน26คน เฉลี่ยได้59.35ในขณะที่ผู้ชายซึ่งมีอยู่18คนนะเฉลี่ยได้51.28นะคะค่า standard deviation ก็เกิดเป็น14.23กับ15.42ตามลำดับนะะทั้งนี้ผลของการเปรียบเทียบความแตกต่างซึ่งเราต้องการพิสูจน์ว่านักศึกษาชายกับหญิงมีคะแนนสอบแตกต่างกันหรือไม่เป็นการทดสอบแบบ two t a i l นะคะเป็นการทดสอบแบบ Totail ซึ่ง ค่า i c กทูเทลที่ปรากฏ ในส่วนของการทดสอบความเท่าเทียมกันของค่าเฉลี่ยที่แสดงด้วยตัว t-test นั้นค่าซิกทูเทลได้0ุดศหรือจะเป็น0ุดศเนี่ยกรณีนี้เราต้องใช้0ุดศเพราะว่าผลการทดสอบความแปรปรวนมาพบว่าความแปรปรวนของคะแนนสอบระหว่างนักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงเนี่ยมีเท่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะเลือกบรรทัด ที่บอกว่า equal variances a s s u m e นะคะปรากฏว่าค่า p value กรณีนี้จะเป็น0ุด1 8 1จุด0มีค่ามากกว่าค่า alpha ที่กำหนดโดยทั่วไปก็คือ0.05เมื่อค่า p value มากกว่า0.05เพราะฉะนั้นผลสรุปก็คือยอมรับสมมติฐานว่างยอมรับสมมติฐานว่างหันกลับไปดูว่าสมมติฐานว่างเราตั้งว่าไงสมมติฐานว่างเราตั้งว่า นักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงมีคะแนนสอบไม่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อความที่เราพิสูจน์มาแล้วพบว่าจากข้อมูลหลักฐานที่ทดสอบนบ่บงชี้ว่าคะแนนสอบของนักศึกษาท,ทั้งทั้งที่เราเห็นนะคะว่าค่าเฉลี่ยดได้59กับ51 ในความคิดเรามันน่าจะแตกต่างกันแต่เมื่อมันผ่านกระบวนการเปรียบเทียบด้วยกันกับค่าความแปรปรวนระหว่างข้อมูลแล้วเราพบว่ามันยังแตกต่างกันอย่างไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็สามารถสรุปได้ว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบระหว่างนักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงในกรณีนี้ไม่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ